สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะกลุ่มเนื้อหาแต่วันที่1กรกฎาคมถึง15กรกฎาคม2563นะคะค่ะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะเรามาดูดวงฝั่งชาวเมษคนมีคู่ก่อนนะว่าสถานการณ์ ความรักความรู้สึกของพลังงานของชาวเมษเป็นยังไงอยู่ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะณตอนนี้แล้วก็ถึงวันที่15กรกฎาคมเลยนะคะ ชาวเมษจะเป็นยังไงคนมีคู่ก่อน คนมีคู่ก่อนนะคะคนมีคู่ได้ไพ่ เดี๋ยวอาจารย์ขอเลื่อนพอโต๊ะเล็กนะคะ เลื่อนไพ่ออกนิดนึงอ่ะ ได้ไพ่5ถ้วย The Magician ราชาดาบ เด็กถือถ้วย1เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Fool ค่ะ ชาวราศีเมษคนมีคู่ก็ต้องพูดสำหรับคนที่มีปัญหาเนาะคนที่ รักกันดีอยู่ปกติสุขดีอยู่ก็ ดูเล่นๆเพลินๆได้อย่าไปจริงจังใครที่มีความรักปกตินะแต่อาจารย์จะเน้นสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหากันอยู่ก็แล้วกันนะคะเพื่อ เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นการผ่อนคลายดูเพื่อความผ่อนคลายในจิตใจตัวเองก็ได้ด้วยนะณตอนนี้ชาวเมษเนี่ยเป็นไพ่พลังงาน4ถ้วยเนี่ย ชาวเมษอยากเท ใครบางคนออกจากชีวิตเหมือนกันนะคะ The Magician มีความรู้สึกว่า ตัวเองมีพลังงาน ที่จะหลุดพ้นนะคะ ราชาดาบมั่นอกมั่นใจว่า ไม่ต้องรอให้เขามาเทถ้าคุณไม่จริงจังจริงใจ ผมก็เทคุณได้ฉันก็เทคุณได้อาจารย์แปลอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งใจเนี่ยมองดูเป็นเด็กถือถ้วยแต่ในถ้วยเนี่ยมันมีปลากระโดดออก นะฮะปลากระโดดออกจากถ้วยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งความรักเป็น1เหรียญ1เหรียญมันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในมือ เป็นเห็บ ไม่ใช่เงินอาจารย์มองว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนรักของคุณตอนเนี้ย เหินห่างจากคุณไปเพราะไปคุยกับใครใหม่ๆนะคะแล้วก็ The Fool เหมือนเขาต้องการ เป็นอิสระอะไรประมาณนั้นทีนี้คุณมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ คนรักคุณ ไปพัวพันอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเลย เมื่อมาเปรียบเทียบกับชาวเมษที่มีความรักความจริงใจให้ แต่ในเมื่อคนคนนั้นเขาไม่เห็นคุณค่า นะคะไพ่หนึ่งเหรียญแล้วเห็บอยู่ในมือแต่เขาไปเห็นคุณค่าคนที่ไม่มีค่า นะชาวเมษก็มีความรู้สึกว่า ก็ช่างไปละฉันไม่แคร์ผมไม่แคร์ ถ้าคุณคิดได้แค่นี้อะไรประมาณเนี้ย เราจะเป็นฝ่ายเทก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกเลิกอะไรประมาณนั้นเลยอารมณ์แบบ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชาวเมษปักเนี่ยคนที่มีปัญหาอยู่เนี่ยเหมือนจะ ต้องการเด็ดขาดต้องการที่จะ ให้คนคือมันเหมือนกับทำให้เขาสำนึกบ้างอะว่าขาดฉันแล้วคุณจะรู้สึกอะ ประมาณนั้นอะอาจารย์มองหน้าไพ่นะ ทีนี้เรามาดู ฝั่งคนนั้นบ้างนะคะ ฝั่งคนรักของชาวเมษที่อาจารย์อ่านมาอยู่เนี่ยคนมีคู่ที่มีปัญหาเนี่ย คนมีคู่หรือมีความรักอยู่นั่นแหละค่ะจะแต่งหรือไม่แต่งก็ตามก็ถือว่ามีคนรักก็แล้วกันสถานะมีคนรักอยู่ มีคู่รักอยู่มีคนรักอยู่คนรักคนนั้นอ่ะเขาเป็นยังไงอยู่ล่ะที่อาจารย์อ่านมาแบบนั้น แล้วตัวเขาเองอ่ะคิดยังไง คิดยังไงจะทำยังไง เขาเป็นหนึ่งถ้วยเขามีคุยคนใหม่จริงนะ แต่ก็มี Wheel of Fortune มี ราชินีดาบ มี The Fool มี The Tower มี7เหรียญ นะคะถ้ามองเนี่ยคือ เขามีคนใหม่จริงนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune กับ ราชินีดาบเนี่ยก็คือ หมายถึงตัวชาวเมษแหละที่ผูกพันกันมานาน นะคะณตอนเนี้ย The Fool เขาต้องการอิสระ นะ The Tower เหมือนทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน เขามีความรู้สึกว่า คือตัวคนรักนะมีความรู้สึกว่า ชาวเมษนั่นแหละที่ อาจจะไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควรในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมัวยุ่งแต่กับงาน The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของ มุ่ง มั่นกับเรื่องอื่นน่ะ นะคะในตำแหน่งใจเขาอ่ะเขาคิดว่า ชาวเมษเองก็ไม่ได้สนใจเขาอาจจะ มีสังคมกับเพื่อน หรือสังคมกับด้านอื่นไม่ว่าจะด้านการงานด้านเพื่อนจนไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควร เหมือนเขาก็น้อยใจชาวเมษเหมือนกัน ที่ มีคนใหม่เข้ามาเพราะคนใหม่เหมือน ลักษณะเหมือน ไพ่ถ้วยธาตุน้ำคือพลังงานความสุข การเอาอกเอาใจของอีกฝ่ายที่มีให้เขาอ่ะมันเลยทำให้เขาเหมือนมีข้อเปรียบเทียบ นะคะเพราะฉะนั้นชาวเมษต้องมองไพ่แบบความเป็นธรรมเนาะว่าคนนั้นเขาคิดอย่างนั้นแล้วเราบกพร่องจริงหรือเปล่า นะคะ แล้วเราพูดแล้วชอบทะเลาะกันจริงหรือเปล่า ไพ่หมายเลข16 The Tower เนี่ย ชอบพูดแรงชอบ เอาแต่ใจตัวเองเหมือนไพ่ที่คนรักเขาคิดอยู่หรือเปล่า นะคะ จริงๆแล้วไพ่สรุปเป็น7เหรียญเนี่ย อาจารย์มองดูว่าเขาก็ยังไม่กล้าเลิกกับ ชาวเมษจริงนะมันก็แค่มีคนใหม่เข้ามาคุยแค่เขาก็ปลื้มๆบ้างแต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในการลงเอย ในการตัดสินใจเลือก นะอาจารย์มองดูไพ่7เหรียญเนี่ย อาจจะมองในแง่ของ ความน้อยใจอะนะคะแต่ก็ยังแปลความมั่นคงได้เพราะเป็นไพ่ธาตุเหรียญธาตุดินไพ่เหรียญธาตุดินนะคะแล้วก็ ยังเป็นไพ่ที่เขายังทำงานอยู่ยังหาเงินหาผลประโยชน์สร้างตัวเอง เหมือนยังต้องการความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองแค่น้อยใจชาวเมษแล้วก็ อยากจะห่างๆมาสักพักแต่ยังไม่ได้แปลว่าเลิก เด็ดขาดนะ ถึงแม้จะมี Tower แต่ถ้าไพ่ตำแหน่งสุดท้ายยังดีอาจารย์ก็ยังมองในแง่ ยังไม่กล้าเลิกหรอก ก็แค่อาจจะขอ ห่างๆสักระยะหรือดู ว่า พฤติกรรมหรือ ชาวเมษความรู้สึกของชาวเมษถ้าเขาห่างๆไปจะเป็นยังไง จะง้อเขาก่อนไหมจะแคร์เขาไหมคืออาจารย์มองคนรักของชาวเมษคนนี้ตอนนี้ เขาต้องการให้ชาวเมษเอาใจเขาบ้างอ่ะ นะคะเป็นอาการแบบนั้นจริงๆนะ ก็ลองดูนะคะเพราะเนี่ยแค่อ่านมาก็ว่าชาวเมษเหมือน ฉันเทคุณก็ได้ผมเทคุณก็ได้คิงดาบอีโก้สูงเนี่ย พลังงานราศีเมษอีโก้สูงนะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แล้วคนเนี้ยเขา ไม่รู้นะคนรักของชาวเมษคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำหรือเปล่า เมษธาตุไฟก็อาจจะปะทะกันบ้าง เมษไม่ยอมใคร <laughs> ใช่ไหมคนรักก็ยอมให้ตลอดจนตอนนี้จะยอมไม่ไหวอ่ะอาจารย์ไม่ได้เข้าข้างนะไพ่ขึ้นแบบนั้นก็อ่านแบบนี้แหละโอเคมาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ จะไปต่อกันไหมจะเป็นยังไงจะเลิกหรือไปต่อหรือเป็นยังไง มาสรุปความสัมพันธ์กันนะคะ ปักนี้ความรักจะเป็นยังไงไปต่อหรือเป็นยังไง10ไม้เท้า 4ไม้เท้า Chariot ใครคุยกับคนทางไกลอยู่หรือเปล่า คนละจังหวัดคนละประเทศหรือคุยกับพวกทหารตำรวจ พวกไกด์พวกทำงานด้าน ขนส่งไหม อยู่ก็มีหรือคุยกับชาวกรกฎ นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย10ไม้คือความผูกพันการแบกอยู่บนบ่าเนี่ย นะการที่ไม่ปล่อยลงเนี่ยมันแปลว่าไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะแล้วไพ่ สี่ไม้เท้าเนี่ยมันคือความมั่นคงอีกใบด้วยเป็นลักษณะของการกลับมาปรับความเข้าใจกันเห็นไหมคะเป็นภาพผู้หญิง ถือแก้วน้ำแล้วผู้ชายถือเหยือกน้ำกำลังเทน้ำใส่แก้วที่ผู้หญิงถืออยู่นั่นน่ะ หน้ายิ้มแย้มแล้วแสดงว่าก็ต้องกลับมานะ ไม่น่าจะเลิกกันได้อะนะคะแล้วก็ Chariot นะหมายเลข7 Chariot เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้ก็จะมีการติดต่อส่งข่าวกันมานะคะ8ดาบตำแหน่งจิตใจเนาะเป็นไพ่ที่อึมครึมมานานความทุกข์ความทรมานเนี่ย นะคะแล้วก็เป็นไพ่สี่ถ้วย ความคุ้นคิด ว่าเขาจะกลับมาไม่กลับมาเห็นไหมคะว่าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่ในบ้าน เอามือเท้าคางตัวเองอยู่นั่นเหมือนคุ้นคิดแต่มีภาพอีกคนยืนอยู่หน้าประตูอ่ะ แสดงว่าปัญหาต่างมันถูกปลดล็อกนะ เชือกที่มัดตัวผ้าที่ปิดตาเนี่ยเขายืนอยู่หน้าประตู นะคะ Page of Swords 1ดาบมันแปลข่าวข่าว นะคะมันจะต้องได้รับข้อความข่าวข่าวปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นกันใหม่อยู่ดีอ่ะไม่แปลว่าจบนี่ไงคะไพ่สรุปออกแบบนี้อ่ะ หักมุมเลยนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวเมษคิดอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเขามาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วเนี่ยคุณจะประหลาดใจเฮ้ยมาได้ยังไงอ่ะ <laughs> มาได้ยังไงประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคเรามาดูคนโสดบ้างนะคะคนโสดชาวเมษ ปักนี้ดวงความรักของคนโสดจะเป็นยังไงอาจารย์ขอดูอดีตคนโสดนิดนึง ที่ผ่านมาคนโสดเป็นยังไง ที่โสดอยู่อย่างเงี้ยแล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงอ่ะ เป็นไพ่6ถ้วย2ดาบ5ดาบ แถมลัน1ดาบ ขอใบสุดท้าย8ถ้วย คนโสดนะคะที่ผ่านมา6ถ้วยแน่นอนแหละความรักความสัมพันธ์แต่ก่อนก็รักใคร่กันดีมากๆมีอนาคตร่วมกัน บางคนมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันก็มี แต่แล้วมันก็พลิกผันดวงคนเรานะคะ2ดาบความขัดแย้งความไม่ลงรอยอาจจะความคิดเห็นทัศนคติหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้5ดาบทะเลาะเบาะแว้งเป็นภาพ คนขี่มังกรกำลังสู้รบกันอยู่นั่นคือการความขัดแย้ง ที่ผ่านมาจนเรามีความรู้สึกว่า เขาใช้อารมณ์กับเราเราทนไม่ได้ สิ่งที่เขาเคยเป็นเนี่ยความรักความเอาใจใส่มันไม่มีมันเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนไปนั่นแหละเขาเปลี่ยนไป นะฮะ มัน เกิดขึ้น แบบ เราไม่ได้ตั้งตัว นะคะในที่สุด ไพ่หนึ่งดาบ ก็มีการตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์8ถ้วยเดินหันหลังจากไปนั่นคือที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะ ชาวเมษคนโสดเป็นฝ่ายเดินออกมาเองก็ได้หรือเขาคนนั้นเดินจากชีวิตชาวเมษ นั่นคือที่ผ่านมาที่มันจบแบบ ไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วทีนี้ชีวิตอันจะเกิดขึ้นภายใน15วันจะเป็นยังไงจะมีคนรักเข้ามาไหมจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมหรือชีวิตคนโสดจะเป็นยังไงนะคะ5ถ้วย คนโสดที่เพิ่งอกหักมานะเนี่ย นะฮะถ้วย Empress 7เหรียญ Star 9ไม้ The Fool ชีวิตอันจะเกิดขึ้นไม่นานเนาะอาจารย์พยากรณ์แค่15วัน ความผิดหวังที่ผ่านมามันก็ยังสร้างความเจ็บปวดในใจอยู่นะคะ สร้างความเจ็บปวดในใจแต่เราก็มีความรู้สึกว่า Empress เรามีดีเรามีความสามารถ7เหรียญ เลี้ยงตัวเองได้ทำมาหากินไม่จำเป็นต้องง้อใคร นะอยากเทก็เทไป ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็มุ่งมั่น ไปโฟกัสเรื่องงาน นะคะถ้ามีใครเข้ามาก็จะคบจะคุยแต่มันไม่เด่นชัดนะคะ ไพ่ The Fool เหมือนยังต้องการใช้ชีวิตโสดไปสักพักก็ได้นะคนโสดเนี่ยเหมือนคัดเลือกคน นะคะต้องการคนที่เข้ามา Empress ยกย่องให้เกียรติ นะคะ7เหรียญดูแลในการเงินรับผิดชอบร่วมกันต่างคนต่าง support กันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน Star ให้ความรักความอบอุ่น ให้ความผูกพันต่อกันอะไรประมาณนี้ถึงจะเลือก เพราะฉะนั้นคนโสดจะไม่ตัดสินใจเลือกใครง่ายๆนะคะ เหมือนคุณคิดไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับที่ตัวเองเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เราอยากเยียวยาแผลหัวใจเราให้มันหายจริงๆนะคะ แล้วเราจะเริ่มต้นใหม่แบบหลั่นล้าเดอะฟูล นั่นคือคนโสดคิดแบบนั้นนะคะ อาจารย์ก็มองว่าดีนะ ถ้าเราสามารถที่จะ ปรับตัวเราเอง ให้เข้มแข็งแล้วกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองรักตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องงานเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ โอเค ขอไพ่คำแนะนำจาก ไพ่ Oracle ในด้านความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่ล่ะคะ ไพ่จะแนะนำความรักว่ายังไง ไพ่นะคะจะแนะนำในแง่ของ ความรักเนี่ยก็อาจจะมองว่า หัวใจที่ถูกแบ่งแยก เห็นไหมคะถูกแบ่งแยกแต่หัวใจยังไม่ได้ถูกแบบ ทำลายถึงขั้นเสียหาย มันอาจจะมีความเจ็บปวดความ ที่เรา ต้องกลับมา อยู่กับตัวเราเองอะไพ่วันนี้ เหมือนนักมวยที่ยัง เหมือนจนมุม แต่อย่าจนมุม เพราะว่าไพ่ใบนี้แนะนำเราว่า ให้เราอะ แสดงศักยภาพของตัวเอง ความสามารถของตัวเอง อย่าไปยึดติด ความรักที่มันจบไปแล้วนะฮะมันเหมือน การหลอกลวงงู ความลุ่มหลงที่พันผู้หญิงอยู่เนี่ย การสูญเสียไพ่ใบนี้ มันจบลงไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่จะชนะทุกอย่างคือตัวเราอะต้อง นับถือตัวเราเอง มีความสามารถไพ่ใบนี้ ไปโฟกัสเรื่องงานให้คนเขายอมรับในตัวเรา นะคะเมื่อเราเก่งเรามี power มีพลังดีๆนะคะอาจารย์เชื่อแน่ว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาเองจากไพ่ใบนี้ได้ นะคะตราบใดที่ เรา ยังรักตัวเองยังรักความก้าวหน้าเราอย่าไปเศร้า กับสิ่งที่มันเสียไปมากมายเนี่ยนะคะอย่าไปเศร้ากับมันอย่าไปยึดติดเนี่ยต้องเป็นไพ่ใบนี้ให้ได้แล้วท่านผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ย จะประสบความสำเร็จเพราะพลังงานดีๆมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราทุกข์เราเศร้าเรา จนมุมอยู่เงียบไม่กระ ดิกกระเดี้ยตัวเองไปไหนโอ้ยนอนซม อยู่อย่างนั้นอ่ะมันไม่มีประโยชน์นะคะไพ่บอกให้เราต้อง มีการแสดง acting ตัวเองหรือ ให้คนเขาเห็นความสามารถต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้ต่างหากล่ะคุณถึงจะเจอคนที่เขา ให้ความรักความศรัทธา เมื่อมันมีความรักความศรัทธามีพลังงานดีๆขึ้นอ่ะความรักจะดีเองค่ะ นะคะความรักไม่ได้ เป็นความรักในเชิง อาจารย์มองเนาะมันเหมือนกับ หวานเกินไปหรือ มีความรักในมุมเดียวอ่ะมันไม่ใช่หรอกค่ะชีวิตมีมากมายต้องหลายมุมเหมือนไพ่ใบนี้ นะคะต้องเก่งเหมือนไพ่ใบนี้ทุกอย่าง ความรักก็จะเอาตัวรอดได้และทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้ อย่าไปยึดติดอะไรมากมายแค่นั้นเองอย่าลุ่มหลงอะไรมากมาย รักตัวเองให้มากนั่นแหละแล้วก็ต้องแสดงความสามารถตัวเองให้เยอะๆในทุกด้านให้คนยอมรับเมื่อนั้น คุณต้องการอะไรทุกอย่างมันวิ่งเข้ามาหาเองนะคะ นี่คือความจริงด้วยนะไม่ใช่แค่ไพ่ขึ้นแบบนี้ ความเป็นจริงก็เป็นแบบนี้ด้วยนะอาจารย์เชื่อมั่นว่าเป็นแบบนั้นด้วยนะคะก็ขอให้ชาวเมษทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตรักชีวิตคู่ อาจารย์ขออวยพรให้นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ